HeroClix Tabletop Combat Game ในรูปแบบ Turn Based ที่ยกเอาตัวละครแบบโมเดล สาม มิติ จากจักรวาล Marvel และ ดี ซี รวมถึงจักรวาลอื่นๆ ให้คุณสามารถจัดรูปแบบทีมได้เอง ตัวเกมเข้าใจง่าย แต่ล้ำลึกในวิธีการ เหมาะสำหรับผู้เล่นทั้งมือใหม่และมือโปร ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่สวยงามน่าสะสม เพราะตอนนี้มีตัวละครมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านแบบแล้ว แถมยังมีการออกตัวละครใหม่เรื่อยๆทุกปีอีกด้วย ร่วมสู้ไปกับฮีโร่ที่คุณรัก จัดทีมแล้วมาลงสนามไปกับ HeroClix
เอ้ย
เออค้อนกูมา สิตังเมโป้งรวย
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบอร์ดเกมไนท์นะฮะ สำหรับเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผมมีชื่อเกมว่า HeroClix นั่นเองครับผม
แทมแทมแทม
สำหรับเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะฮะจะเป็นแบบ สามร้อย Victory Point นะครับผมนั่นหมายความว่าผู้เล่นทั้งสองคนนะครับจะทำการจัดทัพฮีโร่โดยให้ฮีโร่ในทัพของตัวเองมีแต้มรวมกันไม่เกิน สามร้อย คะแนนและเกมของเราในวันนี้จะมีเวลากำหนดอยู่ที่ ห้าสิบ นาที เมื่อเข้า turn ของตัวเองผู้เล่นของเราเนี่ยสามารถทำ action ได้นะครับผมโดย action นี้จะขึ้นอยู่กับจำนวน Victory Point ที่เล่นในเกมนี้นะครับทุก หนึ่งร้อย Point จะมีหนึ่ง action นะครับนั่นหมายความว่าเกมของเราในวันนี้ผู้เล่นแต่ละคนจะมีสิทธิ์ทำได้สาม action ต่อ turn นั่นเองนะฮะ action ที่ทำได้นะครับก็มีทั้งเคลื่อนที่ฮีโร่โจมตีฮีโร่ตัวอื่นนะฮะรวมถึงใช้ power ของฮีโร่ด้วยนะครับผมเมื่อฮีโร่ถูกโจมตีนะครับ เอช พี ของฮีโร่ก็จะถูกลดลง หาก เอช พี ของฮีโร่โดนลดจนไปถึง เค โอ เมื่อไหร่ฮีโร่ตัวนั้นออกจากเกมครับผู้เล่นคนไหนที่ฮีโร่ถูกนำออกจากเกมครบทุกตัวก่อนเป็นฝ่ายแพ้ไป หรือถ้าเกิดหมด ห้าสิบ นาทีไปแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายยังมีฮีโร่อยู่ในสนามนะครับผมจะทำการวัด Victory Point กัน ใครมี Victory Point สูงกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับและผู้เล่นของเราทั้งสองคนอย่างที่คุณเห็นไปตอนแถมแถมแถมแล้วนะฮะวันนี้เรามีพี่เป้ยและพี่ตรงอยู่กับเราด้วยครับผม
สวัสดีจ้า
ฮะแต่เอาเป็นว่าสองคนนี้เดี๋ยวคุณจะต้องสู้กันนะ
ได้สิ
ได้สิ
เตรียมพร้อมมาก
อยากเจออีเป้ยอยู่แล้ว
อ่ะขอให้ทั้งสองคนโชคดีครับ
มาตรงมามามา
มึงต้องเจอพลังจิตกู
ได้สิได้สิก่อน
มึงคนแพ้อะโดนลงโทษนะ
โดนอะไร
โดดเชือกเพราะว่าจะได้แข็งแรงเป็นซูเปอร์ฮีโร่
หรอพูดเหมือนกูจะโดนเลย
<laughs> ปล่อยยิงฉุบก่อน เพราะว่าปกติเขาจะมีการเลือกคนแรกอยู่แล้วมีวิธีแต่ของเราเล่นแบบง่ายๆก็ปล่อยยิงฉุบ
เออ ได้สิได้สิ
เออ
ยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ
ก็ยิงฉุบ สนะ
อ่ะ
เริ่มจากการวางในของวันนี้นะคะ ตรงจะเลือกเป็นตระกูล X-Men เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชาวก็จะมีสกอตซัมเมอร์มีจีนเกย์มีไอแมนแล้วก็มีบีช
ต่อไปของเป้ยนะคะเซตนี้เซตมาแล้วเป็น Asgardian หมดเลยตัวนี้เป็น Big Boss Hill นะครับอันนี้คือ บอทอนะคะเป็นทอหัวหมา
หัวหมาป่าจ้ะอย่าพูดแค่คำว่าหัวหมาจ้ะ
<laughs> ต่อไปเป็น
มันมีป่าด้วยจ้ะหนูตอบคำว่าป่า
ต่อไปเป็น Ultimate Thor นะคะ
ความหมายเปลี่ยนเลยนะมึงทอหัวหมากับหัวหมาป่า
<laughs> อ่ะเซตก่อนอีตรงเริ่มก่อน
เดินจ้ะไปเดินไปสร้างตัวนี้นะครับมีค่าการเดินอยู่ที่แปดแล้วเราเดินตัวนี้ก่อนละกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแค่ตรงนี้ละกันอันนี้นะครับจีนเกรมีค่าการเดินเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเขาเป็นผัวเมียกันในเรื่องเนี้ยเออเขาต้องมา support ผัวเขาหน่อยอันนี้เดินได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อืมนี่ จบ turn จ้า
จบเท่านี้ต่อไปตาเป้ยนะคะ
จบ turn แล้วจ้า
เป้ยจะเริ่มเดินที่ตัว Ultimate Thor ก่อนนะคะเดินได้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมานี่ แล้วก็ไปต่อที่ Big Boss Hill หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินได้เก้านะคะต่อไปบอทอ
เอาเอาเหรียญน้ำเงินก่อนได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจบค่ะตาคนตรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค จบจ้ะ
เป้ยก็จะเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพอดีในนี้ แล้วก็จบเทิร์น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปึ๊บเดินจ้าเดินแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวนี้มันจะมี skill เดินฟรีสองอัน หนึ่งสองอ่ะ แล้วก็ชีจีนเพื่อนไปนู่นแล้วจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จบยัง
จบแล้วจ้าสาม action
เดินนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนี้เดินได้สิบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จบเทิร์นค่ะ
อีเป้ยมันจะมาปิดประตูตีแมวกูก็ละต้องหนีชาวแอสการ์ดเขาเป็นเทพเรามาเป็นแค่ mutant ก็คงไม่ได้
อยู่แล้วแอสการ์เดียนก็คือเทพค่ะชนชั้นฟ้า
หนึ่งอ่ะตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปจ้า
เราจะเข้ามาให้เป็นเปิด action ทำไม งงมึงเหมือนกันนะ
ก็มึงไม่ได้มาคนเดียวไงอีห่ามึงเอามาสามตัวโอ้โหกูเข้าไปยังไง
งงกูกูถืออาวุธครบมือ
หนูเพิ่งมากูก็เลยหนีไงกูก็ไม่ได้ไปไง
อ่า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 อะไรอีกสอง action
อันนี้ก็ตีได้เลยนี่ตัวเนี้ยแป๊บแป๊บนึงกูเช็คโลมก่อนสิบแปดถ้ากูตีกูมีค่าตีที่สิบหูแปดแน่แม่กูได้มะ
มึงก็ถ้ามึงมันมึงก็ตี
ตีแม่
เอามาเข้าเท่าไหร่
เอ้ยฉันใช้ skill ได้นี่ฉันแบบว่าไม่ให้เข้าแต่ฉันจะให้ยัดเดียดแก ปึกเก้าจากหนู
เก้า อ่ะ
หนูมั่นหนูเก้าจ้ะ
ได้สี่ได้สี่อ่ะก็ยัดเหรียญ หนึ่งสอง
หยัดไปก็จะเป็นสองขอพักแค่นี้จ้ะ
นี่เราไม่มีเหรียญเลยเดินได้ถึงสิบสองเป้ยขอเดินทอก่อนนะคะเพราะว่าจะทำการตีตัวไอซ์แมนก่อนนะคะ
หนูเดินก็เป็นหนึ่ง action นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่โจมตีค่ะ
<laughs>
ตีก่อนค่ะต้องให้ได้เท่าไหร่ช่วยเป้ยคิดหน่อยโลโตสิบแปดตีสิบเอ็ด
เจ็ดขึ้นไป
ดีหน้านี้อันเดียวแล้วจบเลย
มัน
เจ็ดเลือดลดค่ะ
ก็อันนี้ก็จะลดไปบิดไปสาม
เข้ามามั่นไงเข้ามามั่นขอจบเทิร์นนะคะขอถอดเหรียญก่อนค่ะตาหน้าเข้าบ้านมึงเจอกูค่ะจบค่ะใช้แค่นี้ค่ะ
หนีจ้ะ
หนีเลยค่ะตามค่ะเจ็บแล้วนี่ตัวเอแล้วนี่ดูตัวเอแล้วเข้ามาเข้ามานี่สู้กันในออฟฟิศ
ไม่เข้าจ้ะ
เจอกูไล่
อ๋อเดินข้ามหัวเพื่อนได้นี่
ครับผมเพื่อนนับหนึ่ง
ตอนนี้ค่าเดินปันแปดต้องถอยเพื่อหนีจ้ะสี่ห้าหก ได้จ้ะ
อืม อีตรงมันหนีเก่งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากูหนีไปไกลจ้ะไอแมนหกเจ็ด
นี่เปิดโผล่นี่เลย
เอ้ย
อันนี้กูโผล่นี่เลยเอาดิมันจะโดนสองตัวนะคุณตรง
หนึ่งสองสามหนีไปทางไหนดีวะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกดีกว่า หกอ่ะ
เบอร์เขาเกมมันให้สู้กัน
เดี๋ยวสู้แน่จ้ะขอขอรวมพลังเดนเจอร์ก่อนอีสัตว์
หนูว่ารวมอะไรหนูตัวหนูก็ตัดกระจายอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวหนูไปรัวแม่
เลี้ยวมาทำไมกูงงอีเนี่ยเลี้ยวมาทำไม
ไม่กูก็ไม่ได้
บวก damage ให้เพื่อนตั้งหนึ่ง
กูก็ไม่ได้กะว่ามึงจะมาไง
ตรงหนีใหญ่ละกูทุบกำแพงก่อนหนึ่งเลยเดี๋ยวก่อนแบบหวานกูทุบได้ด้วย
อืม กูชีมูฟก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออจะได้เหลือ
เออ มา
โอ้ตันหมดแล้วนี่
ใช่
เหรียญมันเต็มแล้วเนาะ
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
แล้วเหรียญมันโล่งเลยอันนี้เหรียญมันโล่งเลยเดี๋ยวก็จะกูทุบ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
อ่ะจบอ่ะหมอบังคับจบค่ะ
ต่อไปตาเป้ยนะคะเพราะตอนนี้คุณตรงเขาหนีเป้ยอยู่เนาะเป้ยเนี่ยก็ต้องทำการไล่ล่าเพราะว่ามันเป็นเกม fighting นะคะเดี๋ยวเป้ยเดินตัวนี้ก่อนละกันเพราะจำนวนเก้าเขาน้อยกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพักไว้ก่อนต่อไปนะคะจะเดินตัวนี้ต่อไป support เพื่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก side step ได้อีกสอง ไม่ใส่ step ไปจบเลยเพื่อที่ให้ตัวนี้มาตีแต่ตาหน้าเจอต่อไปตาตรง
จะหนียังไงวะเฮ้ยอย่าเอาใส่ขอบตีมึงเลย
เก่งว่ะ
<laughs> เดี๋ยวกูเอาบีทมาช่วย
อยากเห็นค่ะ
อืมเพิ่มตัวนี้อีกหนึ่ง
อยากเจ็บ
แล้วก็ใช้ skill ของไซคอบ
เดี๋ยวรู้เลย
ไซคอบบวกเป็นโจมตี
น่ารัก น่ารัก
ห้าต้องถอยให้ได้ตอนนี้ก็คือหกมัน
หนูเก่งนะ
ที่สุด ที่สุด
สี่ค่ะ เข้าไปให้พูด
ไม่เข้า
หนูมากันสี่คนหนูยังตีตัวเดียวไม่ตายเลยหนู
ไม่เข้า
แล้ว skill หนูหมดแล้ว
อันนี้ใช้ skill เปลี่ยนลูกเต๋าได้ไหมอ่ะ
สองลูกมีตั้งสิบสองถอยได้สี่กูงง
จริง <laughs> อีสัตว์ขอร้องเก่งหนูนี่มันยังไม่จบหนูมี support หนึ่งตัวจ้ะ
อ่าอีจีนเก
ชื่อจีนเกรเพราะว่าเมื่อกี้ยังใช้ skill ของไซคอปอยู่อืมก็คือทอยใหม่
น่าสนใจนะประเด็นนี้ หกหรือมากกว่า
มากกว่าไปเลย
ได้สี่ได้สี่ได้สี่
<laughs> เขาหาปะ
มีเกาะค่ะเป้ยมี invisible ค่ะลด damage สองก็จะลดไปแค่สาม
ไอแมนหนูหนูหนูจะรอดชีวิตจากตรงนี้ยังไงก่อนฉันต้องเอาไอแมนไปหลบแต่ถ้าไอแมนเดินมันก็ต้องเสียเลือดอีกเพราะชีไม่มีโล่แบบขีดค่าแต่ก็ดีกว่าโดนตีวะทอยกิ่ง ได้
ได้
หนึ่งสองสามเอามึงเข้าห้องไปเลยไอแมนโอเคโอเคแล้วก็ลดหนึ่งถูกปะอ่าอันนี้ก็จบ
มาตาเป้ยเป้ยเดินตัวนี้นะคะหนึ่งสองตีสี่จีนเกจีนเจอกูเท่าไหร่จีนสิบเจ็ดเป้ยตีสิบเอ็ดหก
ขึ้นไป
อืม
อืมอึก
อืมสิบเอ็ดไง
อึก
สิบเอ็ดไง
ฉันป๊อปเธอได้จ้ะฉันมีพลังจิตจ้ะให้หนูทอยใหม่
อะไรสิ ถอยใหม่เลยเจ็ดทำไม
อุ๊ย อ่ะเข้าดิ
ก็เข้าดิหนูจะมาสั่งจิตอะไรนี่นี่เป็นเทพ
เจ็บจ้า
โดนไปเลยดิคอมันมาแล้วมันง้างรอมึงแล้วอีตรง
เจ็บจ้า เจ็บจ้าพลังจิตมันไม่แข็งแกร่งมา
ตีค่ะ
ต้องทอยให้ได้เท่าไหร่
ต่อไปนี้เป้ยจะตีอีไซคอบอีก
สิบเจ็ดต้องทอยให้ได้เจ็ดขึ้นไป
เจ็ดหรือมากกว่า
เจ็ดหรือมาก
ก็ต้องได้เจ็ดอยู่แล้ว หกเจ็ดแปด
หกเจ็ด ลดไปสองหนึ่งสองทำอะไรอีกไหม
งั้นหนูจบเลยหนูถอดอันนี้ออกมึงตีกูสิเบิ้ลมึงสองแน่ตาหน้าแบบหวานเลยค่ะ
มาจ้า
อันนี้ตีสิ
อ่ะกูไปตีมก่อนหนึ่ง
<laughs> มึงยังบ้านจะมาตีกูอีกนะ
สองก็ต้องตีอ่ะ
เมื่อยขายัง
ยัง
โอเคเดี๋ยวเมื่อยแน่
ตีตัวนี้ใช้ความสามารถอ่ะลดลดตัวนี้เหลือสิบหกก็ต้องตีแปดแปด
แปดหรือมากกว่า
ยากมาก
โอ้น้ำโมเหนียวหนึบขอให้มันได้สี่ได้สามได้สองได้ห้า เจ็ดไม่ถึงแปดดิใช่ไหม
ไม่ถึงแปดอ่ะ ไม่ถึงแปดแต่ตัวนี้ตอนนี้ยังเดินได้อยู่ใช่ไหมได้ดิมันเดินมาตี เมื่อกี้เป็นชาร์จเข้ามา
มันก็เป็นตีไงที่กูถามเนี่ยกูยังโดนยัดเหยียดเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะจบจบ
อีตัวไหนตีเพื่อนกูมึงชี้ก่อน
ฮะ
อีบีบอยนี้ใช่ไหม
ใช่
บีบอยเจอกูตาเป้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ระยะโจมตีไอ้ ทำไมเป็นเลขศูนย์อ่ะมันต้องชี้ตัวเลยเหรอ เครียดเหรอก็ต้องเดินก่อนตอนนี้นะคะบิ๊กบอลฮิวเป้ยทำอะไรไม่ได้จะเหลือแค่บอทอแต่พอดีว่าบอทอมันเสือกต้องตีระยะแบบประชิดตัวเป้ยชาร์จเข้าไปตีเลยแบบหวาน
แบบหวานถึงความแล้วจ้า
มาชาร์จเข้าไปตีต้องให้ได้เท่าไหร่เจ็ดขึ้นไป
ง้างมาแล้วจ้า
อ่ะเก้า
เก้า อันนี้ตรงก็ใช้ได้เพราะว่าตรงเป็นสีแดงใช่ไหม
จอเบดคอแฟงก่อนเบดคอแฟงกูหนึ่งลูกขอให้มันได้สักหกก็จะเข้าหกเลย
ใช่ อ่า
โอ้โอ้โอ้โห โอ้โหถอยเท่าไหร่มึงต้องได้เท่าไหร่นะ
ห้าหรือหก
หนึ่งค่ะหนึ่งเหอะหนึ่งเหอะมันขี้โกงหนูแม่ เข้าหก
ตายเลย
นี่นี่มาของจริงก่อนหนึ่งที
เอ้ย
ค้อนกูนี่นี่
จบยัง
ไม่จบ
<laughs>
กูได้อีกหนึ่งค่ะใส่เหรียญค่ะ อันนี้ยังเหลือหนูตีเลยแต่หนูตีอันนี้มันเป็นชาร์จแต่หนูไม่จะชาร์จหนูตีแบบปกติหกหรือมากกว่า
ตีไหนนะตีตัวไหนนะไอแมน
ตีไอแมน แปด
ใช้ป๊อปก่อนป๊อปจ้า
มึงใช้บ่อยจังวะ
เอาก็จีนเกมมันทำได้อะ
ถ้ากูสิบสองตาเนี้ย
ก็ตาย
สิบสองดิ เจ็ด
เจ็ดเข้าหนึ่ง
ไม่เข้าหนึ่งค่ะเข้าสี่ค่ะ
เอาเหรอเข้าสี่เหรอ
หนูจะมา popping อะไรหนู
เข้าสี่เลยเหรอตาย
เอาสิเอาสิ อ่ะ
ตาย
จบค่ะจบหนูถอนอันนี้ออกเพราะว่าตานี้ไม่ได้ทำอะไร
ตายเลยจ้ะ ยิงจ้าทำอะไรไม่ได้แล้วโจมตีเอาสกอบโจมตีตัวนี้
จะตีกูอีกเหรอ
ตีมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ดูดูรู้เดี๋ยวรู้ต้องได้ได้เท่าไหร่ก่อนเจ็ดหรือมากกว่า
เจ็ดหรือมากกว่าปะ
สี่ไม่โดนหรอก หก
หก อีเป้ยมันตีไม่เข้าเลยอ่ะแม่ อ่ะป๊อปหน่อย
ยังไง
ถอยใหม่ <laughs> ถอยเข้า
ถอยไป ขอยเข้านะ กูอยากหัวเราะว่ะ
ยืนแหละ
ยังไงก็ไม่ได้อ่ะ
สองไปเลยจ้ะ
สองลบเข้าตัวเองด้วย
ลบเข้าตัวเองอีก
ถอยสองโจมตีเข้าตัวเองอีกเข้าหนึ่ง
โคตรเหี้ยเลย จบทำอะไรไม่ได้แล้ว
มา ใส่สเต็ปไม่แสกสั้นเข้ามาค่ะแล้วก็ตีเลยค่ะแบบหวานหกหรือมากกว่าชิตังเมโป้
ป้อง
ลุยลุยลุยแปด มาพูดจะเข้าเท่าไหร่พูดกูให้หกชิตังเมโป้ง
เอาหนึ่ง
ลุยสี่เข้าไปเท่าไหร่โล่เป็นสีเขียว
สี่ ตาย โลสีเขียวไม่เกี่ยวครับโจมตีไก่เฉย
เอออันนี้มันใกล้นี่เนาะมัน่เคกหัวมึงเลยมัน
ใช
สี่เลย
ตายแล้ว
กูจบเดี๋ยวก่อนนี่ตัวนี้ปราบเลยค่ะ
กูต้องไปยังไงดีวะ
เอ๊ะอันนี้หนูตีไปหนูต้องยัดเหรียญเพิ่มปะยัดยัดใช่ไหมตัวนี้
อ่ะกูตีก่อนเอาอีจีนตีนี่แหละ
เอามาเลยค่ะไม่ได้กลัวค่ะ
ไอจีนตีไป
ตีตัวไหนพูด
ตีตัวอีคอนเพราะเพิ่งตีไปสิบ
ป้องกันสิบเจ็ด
เจ็ดอันนี้ตีสิบก็ต้องถอยให้ได้มากกว่าเจ็ด แต่ แต่เป็นป๊อป
จะป๊อปไหมป๊อปโอเค
ก็จะทอยใหม่ได้
โอเค หนึ่งปะ อืมยังโดนอยู่นะเจ็ดพอดีนะเอ้ยเก้านะ
ได้อยู่ damage สอง
แต่กูเป็นโล่ toughness กูลดหนึ่ง
กูไม่สนใจโลกแล้วเข้าสอง
จะจบไม่จบ
ก็ต้องจบทำอะไรไม่ได้
จินเกงหนูมีเท่าไหร่โล่หนู
หนูโล่หนูมีสิบเจ็ด
แต่พี่มี
มีโจมตีสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เข้าหก
หก
มา
ชิตังเม
ป้อง
โป้งลุยลุยลุย เจอกูสับอึกเข้าสี่
ต้อง ตายแล้วมั้งมึงไม่ต้องให้กูกระเด็นหรอก
หรออยากกระเด็นหน่อยตัวนี้รออยู่
ไม่ต้องให้กูกระเด็นหรอกน่ะตายตั้งแต่สองแล้ว
โอ้ยสนุกมากต้องไปซื้อเล่นกันนะคะเพราะว่าตัวละครเนี่ย
จบ
artwork สวย playmat ก็ artwork สวยนะคะแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เล่นชอบเล่นเกมแนว strategy แบบนี้นะคะมันต้องมีการวางแผนวางอะไร
แล้วก็ แล้วก็แบบถ้าเกิดคนแบบเขาเรียกว่าชอบตัวละครอยู่แล้วอ่ะก็จะอินอินเข้าไปอีก
ใช
ใน่เกมอินเข้าไปในเกม
ซึ่งเปยเนี่ย บอกเลยว่าเมื่อก่อนนะไม่ได้ชอบ Asgardian เลยนะพวกทอเธออะไรฉันจะเป็น
ใช่
Scarlet Witch แต่ตอนนี้
ใช่ก็จะเป็นสกาเลตเวท
บอกเลยว่า เป็น เอฟ ซี Asgardian แล้วนะคะต้องขอขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะที่แนะนำเกมนี้มาให้ตรงกับเปยเล่นค่ะ
เนี่ย ใช่ สนุกมาก ซึ่งตัวละครเนี่ยเยอะมากแล้วก็จะมีพวกแบบ
หาเยอะกว่านี้เหรอ
เยอะกว่านี้อีกแล้วก็จะมีพวกแบบตัวแรใช่ไหมตัวแรที่แบบตัวใหญ่
โอ้โห ตัวแรเป็นไงอะฟินิกซ์หรอเป็นจีนเวอร์ชันฟินิกซ์นะคะอุ้ยนี่สวยมากเป็นเป็นแบบตัวละครที่เป็นแบบ
ๆเอ อนี่ ดู ฟินิช ใช่ตัวแรเขาเรียกตัวนางก็จะใหญ่ขึ้น
อ่าเป็นตัวที่แบบ
อื ม ใหญ่ขึ้น active ขึ้นหายากขึ้นแต่อะไรที่แรกไม่กล้าเอามาเล่นเพราะว่าตัวเนี้ย
active ability ขึ้นมา
เลือดหนึ่งคือตีปุ๊บ
<laughs> ตายเลย
ตายห่าเลยจ้าแต่ความสามารถนางคือแบบกระโดดเข้าไปได้
เออ เป็น sup เพื่อนแบบคอยเป็นแบบว่า
เออ
damage ที่เพิ่มขึ้นมาต่างๆนะคะ
อื ม ชี
ไม่เชื่อว่าใครที่ไม่ได้เล่นบอร์ดเกมเอาไปสะสมได้ด้วยนะ
ใครที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่ใช่เพราะตระกูลมาเวล
เออ แล้วก็ไปอ่านค่าพลังอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะอุ้ยท่าเธออะไรมันก็น่าสนใจ
เหมาะ ไม่ได้ยากเกินเรียนรู้จ้ะ
ไม่ได้ยากเกินเรียนรู้นะคะอยากบอก
อื ม อ่า
ขอบคุณอีกครั้งไหมสำหรับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับเกม
HeroClix นะคะสนุกมากๆนะคะแล้วก็ใคร
อืมใช่ อืม เกมหน้า
เออ
เราจะเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราลาไปก่อนกับ บอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมเฮ้
เย้ ศูนย์ทีนะจ๊ะห้าร้อยนะ
ห้าร้อยที อันนี้เราแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเท่าไหร่แล้วอ่ะ อ่ะ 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 โอ้ยร้อยสิบห้า
ไป
ทำไมไม่ไปเป้ยโดนวะ จัดเอ้ย ห้าร้อย
ยัง
มามาดิเออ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 
อีตรงไปกระโดดอีตรงไปกระโดด
เอาโดนแล้ว
อีตรงต้องกระโดดให้เห็น
สามร้อยแล้ว
กลัวอ้วกกลัวอ้วก
สี่ร้อยแล้ว
ยัง
สี่แล้ว
ไหน
ย้อนสิบสามแล้ว
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ